เมื่อไม่เห็นคุณจะไม่เชื่อ เมื่อไม่เชื่อ คุณจะค้นหา ลองของกับแดนดนัย และภาพที่รอการพิสูจน์ มิติลี้ลับคืนวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบนาที เตรียมรับความสนุกกับรายการดีที่ช่องเจ็ดสีนำเสนอในวันหยุดสุดพิเศษ จันทร์ที่ สิบ ธันวาคม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีชมภาพยนตร์จีนสุดยอดเอฟเฟกต์ขี่พายุดาบเทวดา ครั้งนี้เจ้าหนีเจี้ยนเซี่ยถิงฟงและซูฉีมาช่วยสางแค้นที่ฝังใจชาวยุทธ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเจาะลึกเบื้องหลังภาพยนตร์ดังเทคนิคระดับฮอลลีวูดแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ Special สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมาร่วมลุ้นว่าใครจะเป็นเจ้าลูกหนัง สามรุ่น สามคู่มัน ในศึกโค้กซ็อกเกอร์สตาร์ สองพันหนึ่ง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเพลิดเพลินอารมณ์ไปกับเบิร์ดมอสแคทและพิธีกรสุดฮาอ้นศรีพันธ์ในฮัลโหลวันหยุด สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีร่วมเดินทางท่องป่าอนุรักษ์สาละวิน สัมผัสบรรยากาศที่น่าค้นหาใน Action Holiday สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีหรรษาไปกับบทเพลงจากหลากหลายศิลปินในเมนูวันหยุด เต็มอิ่มทุกรสจันทร์ที่ สิบ ธันวาคมทางช่องเจ็ดสี
ครับคุณผู้ชมครับรายการลูกทุ่งสัญจรในจันทร์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ใช่แล้วครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน พร้อมด้วยบทเพลงเพราะๆจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกครับ
ลูกทุ่งสัญจร
เอ็กซ์หอมปวด
โอมเพียง ถูกไหมคะ
ถูกถูก
เห็นไหมถูกไหมคะ
ถูก
ถูกไหมคะ พูดไปดัง ๆ เลยค่ะ
ถูก
อ่า
ไปได้มาแล้ว อะไร อะไร
เจาะลึกเบื้องหลังภาพยนตร์ดังแฮร์รี่พอตเตอร์ ช่องเจ็ดสีนำเสนอในวันหยุดพิเศษ จันทร์ที่ สิบ ธันวาคม สิบนาฬิกาสิบห้านาที แฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ Special
You're a great wizard, Harry.
ห้ามพลาด คอยพบกับเรื่องราวสนุกสนานจากคาวบอยสาวอ้อนเกวลิน และขบวนการกุ๊กกู พบกันแน่ในเกมพิศวงอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคม สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
แค่จับตีสองนี่ก็จะไม่มีที่หากินแล้วยังมาแย่งอาชีพอีกหรือ
เราต้องชอบสีขาว จะชอบเราเป็นความบริสุทธิ์
แกไม่เห็นเหรอว่าข้อความเขาแต่ละอันนี้มันสอดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ทำไมคุณมาเอาพ่อผมมาล้อเล่นอ่ะถ้าผมพูดเรื่องพ่อคุณคุณชอบไหม ท่านประธานครับถ้าท่านมัดมือผมเนี่ยผมพูดไม่ได้เลย เพราะผมพูดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาพูดต้องอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ใครจะทำไมไม่อยากคบไม่ต้องคบเพราะกูไม่อยากคบใครเหมือนกัน
เก้าโมงเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์พบดาราดังและหนังสนุกในหนังรอบเช้า
เอ่ออะไรนะ
วันอังคารเพราะสีผิวที่แตกต่างก่อให้เกิดความบาดหมางอย่างไม่ตั้งใจ จอห์นทราโวลตาพบเฮนรี่เบลาฟอนเต้ใน White Man's Burden ผู้ชายหัวใจยุติธรรม วันพุธสัญญาต้องเป็นสัญญาหากไม่สิ่งชั่วร้ายจะตามมาหลอกหลอน คืนผีเดือดภาคห้า
ต้องเป็นสัญญา
วันพฤหัสบดีความรักเกิดขึ้นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายที่จะรักษาไว้ให้ยืนนานชมเรื่องราวความละเอียดอ่อนของความรักในหัวใจติดปีก
ฉันจะแต่งงานกับคุณนิกร
วันศุกร์บาดแผลในใจฝังลึกเกินแก้ไขพิสมัยวิไลศักดิ์รับบทเข้มประชันนิพาพรนงนุชและสรพงษ์ชาตรีในอมตะหนังไทยไร้เสน่หา อย่าพลาดชมหนังรอบเช้าทางช่องเจ็ดสี
เราสามารถจะนำมะเขือเทศมาปรุงในอาหารเพิ่มรสชาติได้มากมายหลายประเภทด้วยกันนะคะอย่างสูตรเด็ดจากมะเขือเทศของหมวยในวันนี้หมวยจะนำมาปรุงเป็นน้ำพริกค่ะแต่วันนี้จะเป็นน้ำพริกในสูตรเม็กซิกัน